กันนภัทรรับอยากมีคนดูแลตั้งเป้าอีก ห้า ปีแต่งงานสถานะฐิสาหยุดแค่เพื่อน ใช้ชีวิตโสดมาพักใหญ่ๆแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มกันนภัทรอินใจเอื้อ แต่กระนั้นก็มีแฟนๆไม่น้อยที่จับตาลุ้นความสัมพันธ์กับนางเอกสาวฐิสาวริธิสาลิ้มธรรมหิศรหลังจากที่ทั้งคู่หวนมาเจอกันอีกครั้งในรอบสิบปี แต่ถึงอย่างนั้นนักร้องหนุ่มก็ยังคงยืนยันว่า สถานะของทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันล่าสุดหนุ่มกันมาร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ ณ ห้องเกลนบาร์โรงแรมพลูแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำก็ได้ยืนยันถึงสถานะกับนางเอกสาวฐิสาอีกครั้งพร้อมทั้งอัปเดตผลงาน และเผยถึงเรื่องที่เจ้าตัว plan จะขายบ้านหลังเก่าอีกด้วยตอนนี้รายการสี่โพธิ์ดำกลับมาแล้วนะในรูปแบบออนไลน์หลายคนก็คิดถึงเราเองก็คิดถึงกันพอเรากลับมาอยู่กันสี่คนเหมือนต่างคนต่างไปโตมาแล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้นคนหนึ่งก็เป็นนายห้างเป็นเจ้าของบริษัทคนหนึ่งก็ตลกโปกฮาขึ้นเรื่อยๆแต่งหญิงสวยขึ้นตลอดพี่แก้มก็สตรองเสมอแล้วพอเรามาเจอกันในพุทธศักราชนี้ผมรู้สึกว่าเราก็โตขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสแชร์แล้วล่าสุดเรามีแขกรับเชิญต่างๆที่เป็นเจนใหม่เจนซี มาร่วมด้วยก็ทำให้ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันซึ่งเขาเองก็มีเราเป็นไอดอลในยุคนั้นและพอเรามาอยู่กับยุคเขาเราก็ชื่นชมเขามากพอมารวมตัวกันสี่คนมันมีเรื่องให้อำมากขึ้นไหม มันก็ไม่มากเท่าเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกันตลอดแบบทุกวันคือเป็นปี สามถึงสี่ ปีที่ทำงานต่อเนื่อง แต่พอเราห่างกันไปมันก็แค่อัปเดตคืออย่างตั้มกับโดมเขาจะอยู่ด้วยกันบ่อยเขาจะอำกันบ่อยแต่ผมก็ต้องคอยหาวิตามินมาบำรุงสมองเพื่อให้ทันเขาพอเรากลับมาอยู่ในแบบออนไลน์มันสามารถเล่นได้มากกว่าเดิมใช่ครับเล่นได้มากกว่าเดิมแล้วก็ต้องคุยกับทีมงานว่าทำยังไงให้รูปแบบมันอยู่ในยุคนี้แล้วมันตอบสนองกับเจนใหม่ด้วยแล้วก็เจนเก่าที่เป็นแฟนเพลงของสี่โพธิ์ดำด้วยตอนแรกก็มีการเวิร์กช็อปกันหลายขั้นตอนว่า จะยังไงดีจะเป็นรูปแบบเก่าเหมือนเดิมไหมละครล้วนๆยาวๆแล้วก็มาจบที่เวอร์ชั่นที่ทุกคนได้เห็นกันทางช่องอโศกมนตรีก็ฝากติดตามว่าแขกรับเชิญแต่ละอาทิตย์จะเป็นใครบ้างแขกรับเชิญรอบหน้าจะมีฐิสามาร่วมแจมด้วยไหม อยากเหมือนกันนะยิ้มแต่ต้องถามทีมงานว่าคิวแขกรับเชิญไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงความสัมพันธ์พัฒนาจากตอนนู้นไหมโอ้โหเหมือนเดิมยิ้มนิ่งๆเพื่อนกันเพื่อนเหรอเพื่อนกันก็มีภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่องกิ่งแก้วของพ่อเอกชัยศรีวิชัย ซึ่งถ่ายทำเกือบเสร็จแล้วก็คิดว่าต้นปีหน้าได้ชมกันแล้วก็จะมีซิงเกิลตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่ด้วยอย่างหลายๆคนก็ลุ้นว่ากับฐิสายังมีโอกาสอยู่ตอนนี้แฮปปี้ที่สถานะแบบนี้ครับคือความเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่ต่างคนต่างก็ทำงานแต่ว่านานๆทีกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเขานัดกันก็จะส่งไปถามว่าว่างไหมอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองก่อนหน้านี้ที่ประกาศขายบ้านขายได้หรือยัง ยังครับผมยังไม่ได้ประกาศจริงจังเลยเพราะว่ายังเก็บของไม่หมดถ้าเกิดว่าเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวผมคงจะอัปเดตทางโซเชียลก็ฝากด้วยครับบ้านแถวอ่อนนุชแถวพัสสรที่จะขายเพราะว่าอะไร พอดีหลังนั้นเราอยู่มาตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วครับสิบห้าปีได้ซื้อตอนเป็นเดอะสตาร์ใหม่ๆเลยซื้อเอาไว้แล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่เขาก็หลายปีแล้วเราก็อยากจะได้บ้านหลังใหม่อยากขยับขยายก็เลยคิดว่าคงจะต้องขายหลังเก่าเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ก็มาอยู่คอนโดเป็นหลักแสดงว่าเราไม่ได้เร่งที่จะปล่อยออกไปไม่ได้เร่งเลยครับเอาธรรมชาติเลยเพราะว่าเราก็ได้เรื่อยๆถ้าได้ก็ได้หรือจะเช่าก็ได้หรือจะปล่อยขายทีเดียวก็ได้ก็รอดูว่าความเหมาะสมกับราคากับคนที่เขาอยากจะมาเช่ามาซื้อเป็นยังไง plan แต่งงานเมื่อไหร่อีกห้าปีอันนี้เตรียมไว้ อีกห้าปีผมก็สี่สิบแล้วนะแสดงว่าเราอยากมีครอบครัวก่อนอายุสี่สิบก็อยากแหละคือผมเป็นคนที่ชอบความเป็นครอบครัวใหญ่เวลากลับสุพรรณ หรือว่าเวลารวมญาติญาติ หรือปาร์ตี้ผมเป็นคนขี้เหงาพอมาอยู่คนเดียวก็ happy อีกแบบนึงแต่ถามว่า เมื่อก่อนตั้งปณิธานเลยว่าถ้าเราโสดเราไม่แต่งงานเราอยู่ไม่ได้แน่นอนแต่พอทุกวันนี้พอมันโตขึ้นมันก็ต้องอยู่ตามความเป็นจริง มันก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะต้องแล้วแต่บุญวาสนามันคงไปบังคับหรือว่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ได้ว่าเราต้องมีคู่เราต้องแต่งงาน หรือไปกดดันตัวเองให้เราเครียดไม่ได้เวลากลับไปสุพรรณพ่อกับแม่ถามไหมไม่ถามเลยแต่ก็เป็นห่วงและเขาก็อยากให้ผมมีคนดูแลแล้วเราอยากมีคนดูแลไหมอยากแล้วตอนนี้มียัง ไม่มีเหงาไหมห้าปีที่ผมอยากจะเต็มที่กับมันก่อนจะไปสี่สิบแล้วผมคิดว่าพอหลังสี่สิบของผมมันคงจะเป็นช่วงที่อาจจะกินบุญเก่าแล้วอาจจะไม่ได้ทำผลงานใดๆมากขึ้นเท่าตอนนี้ ก็เลยอยากเต็มที่กับเขาก่อนก็เลยไม่รู้สึกเหงาคือตื่นมาอยากจะไปประชุมเพลงอยากไปทำนู่นทำนี่ก็เลย active มากๆตอนเดอะสตาร์ยังไม่เต็มที่อีกเหรอแทบจะไม่มีวันหยุดแล้วนะเข้าใจครับแต่พอเราโตขึ้นเราก็ไม่ได้อยากอยู่แค่นี้ไง เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเราแน่นอนแค่ไหนต้องใช้เงินบางทีพ่อแม่เจ็บป่วย หรือเราเองเจ็บป่วยเราก็ต้องใช้เงินสูงกระทันหันเราก็ต้องมั่นคงเอาไว้ก่อนก็เลยจะเก็บห้าปีนี้ให้เต็มที่ก่อนเผื่อมีลูกใช่เผื่อปุบปับเพราะเราก็มีตัวอย่างน้องเราที่เขาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วพอส่งค่าเทอมมาให้พี่ชายช่วยดูเราก็โหค่าเทอมคนหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอเราเองยังไม่สูงขนาดนี้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันมีคนจะต้องไปเรียนปรับพื้นฐานหรือว่าอังกฤษโปรแกรมมันก็จะสูงขึ้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็นั่นแหละก็ทำงานเต็มที่เหมือนจะเกษียณตอนอายุสี่สิบเลยไม่อยากทำงานเยอะแล้วก็ยังคงทำอยู่นะครับแต่ว่าความ active ในการที่จะทำต้นน้ำใหม่ๆมันคงจะไม่เท่าช่วงนี้หรือว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นเจ้าสาวตอนแต่งงานเลยไม่หรอกพี่ๆต้องรู้ก่อนอยู่แล้ว